อาราธดาบสมาบอก ให้รู้ว่านี่คือการชดใช้ นี่นะ นี่คือการปล่อยวาง ให้เป็นไปตามกฎแห่งกรรม จิตต้องว่าง จิตว่างนั้นคือปล่อยไปตามวาระกรรม ให้มันเจ็บ ให้มันรู้ ให้มันทุกข์ ให้มันเวทนา นี่แหละคือการรับรู้ เรียนรู้ในการชดใช้ และการสร้างบารมีใส่ตนเอง ทำจิตให้ว่าง ทำจิตให้ปล่อยวาง ทำจิตให้อยู่ในศีล อยู่ในธรรม อยู่ในกายวาจาใจ ในการอโหสิ การให้อภัยทาน คือแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร ทั้งมนุษย์ทั้งจิตวิญญาณ จะเป็นใคร จะเป็นจิตวิญญาณไหน กี่ภพกี่ภูมิกี่ชาติ เมื่อได้อานิสงส์ผลบุญแล้ว ผู้ที่เขาคิดได้ก็มี เขาก็จะได้ไปสู่สุคติ เขาก็จะอโหสิกรรมให้รับบุญรับกุศลไปเกิดใหม่ในชาติหน้า เขาปฏิญาณตน เหมือนกายสังขารเขาจะไม่จองเวรจองกรรม เขาไม่สร้างกรรมสร้างเวรอีกต่อไป ความทุกขเวทนา ความเจ็บปวด หรือความรับรู้ทุกการรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ในโลกของวิญญาณ ในโลกของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เขาได้อยู่ในวาระกรรมเวร มันเนิ่นนาน หลายหลายปีดีหลากหลายอสงไขย ที่เขาเวียนว่ายตายเกิดได้รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในความทุกข์ เขาก็อยากหลุดพ้น เขาก็อยากไปเกิด แต่กรรมเวรเขามากมาย เขาไม่มีโอกาสได้ไปเกิด จิตที่เขาระลึกได้ นั่นแหละเขายังรอบุญกุศลจากกายสังขาร และการอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน เขาก็จะได้ไปสู่สุคติ จิตวิญญาณไหนที่ยังอาฆาตแค้น ก็ทำให้เจ็บปวดทุกข์เข็ญเวทนา นั่นแหละชดใช้เขาไป มันก็เป็นไปตามกฎแห่งกรรม ชดใช้แล้ว มันก็ไปตามทางของมัน ไม่ว่าจะไปทางไหน แล้วเขาเลือกทางเดินแล้ว ทางเดินนั้นจะไปสู่สุคติ หรือจะลงอบายภูมิ เขาไม่รู้สิ่งเหล่านี้ เขาไม่รู้ เพียงแค่ขอให้ได้ชดใช้เวรกรรม ขอให้เพียงให้ได้ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ทุกสิ่งทุกอย่างตามจิตของเขา คือการแค้น การโกรธ การเกลียด คือจะเอาคืนอย่างเดียว นั่นแหละคือให้เขาไป ให้แล้วเขาจะไปทางไหนเขาไม่รับรู้ นั่นแหละไปถึงนรกอเวจี หรือไปถึงอบายภูมิ เขาก็จะคิดได้ แต่มันก็สายไป ทุกเวลา ทุกนาทีมีค่า มีบุญมีกุศล จิตวิญญาณไหนที่ยังฟังอยู่ ก็ขอจงอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์ ติดตามพระพุทธองค์ ติดตามดอนเดินตอยตามพระคุณเจ้า พระองค์ให้อภัยทาน ให้โอกาส อย่าไปเกียดเบียดเบียน อย่าไปคิดร้ายปองร้ายต่อใครอีกต่อไป ทำหน้าที่ของตัวเอง เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ ทุกสิ่งทุกอย่างเอาบุญเอากุศลไป ลงอบายภูมิไม่มีสิ่งใดดีเลยมีแต่นรกมีแต่ความเจ็บปวดทุกข์ทรมานมีความเวทนาทุกข์อยู่ในโลกวิญญาณก็มากแล้วอย่าไปลงนรกอบายภูมิเลยมันเป็นกรรมเป็นเวรที่ไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาสร้างบุญสร้างกุศลไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาทำคุณงามความดีและไม่มีโอกาสได้รับรู้สิ่งใดมีแต่ความทุกข์ในนรกไม่มีอะไรที่จะได้รับรู้อีกต่อไปเลยมีแต่กรรมมีแต่ความพระเวทนาอยู่ในนรกเวจีนั่นเองโดนบังคับโดนทำทุกสิ่งทุกอย่างโดนลงโทษทุกสิ่งทุกอย่างจากท้าวพญายมราชท้าวพยมราชทุกสิ่งทุกอย่างท่านทำตามกฎแห่งความเป็นธรรมท่านจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลงโทษทำให้รู้เข็ดหลาบในการชดใช้ทุกสิ่งทุกอย่างในการสร้างกรรมสร้างเวรหรือการเบียดเบียนหรือการกระทำซึ่งการจองเวรจองกรรมนั่นเองนั่นแหละคือจิตเหล่านี้จะรับกรรมในนรกอเวจีนั่นเองทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นผลกรรมเป็นผลพวงทุกสิ่งทุกอย่างไปถึงเหล่าบรรดาพวกจิตวิญญาณต่างๆที่ตามติดทุกสิ่งทุกอย่างตามหัวหน้าจัดการจองเวรจองกรรมจิตวิญญาณเหล่านั้นเขาก็จะตามมาทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่หัวหน้าอีกเช่นกันเขาบอกสิ่งใดเขาก็จะเชื่อเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นหัวหน้าบอกกล่าวเขาเขาก็จะไปตามทางในสิ่งที่มีบุญมีกุศลไปเกิดใหม่นี่แหละคือบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือพญามารที่มีแต่ความอหังการไม่ลดลาวาศอกในการชดใช้นี่ไม่ลดลาวาเกาะวาศอกในการเมตตาหรือจะอโหสิกรรมซึ่งกันและกันมันจะเป็นผลพวงไปถึงผู้ที่ยังคิดดีทำดี <coughs> หลงผิดหลงทางก็อีกมากมายบังคับโดนขู่เข็นทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละคือการรบราฆ่าฟันกันมาเป็นจิตวิญญาณที่ให้อโหสิทุกสิ่งทุกอย่างที่เขารอคอยอยู่ให้โอกาสอาจวิญญาณเหล่านั้นเขาจะมารับบุญกุศลและเขาจะไปสู่สุคติตามหน้าที่ของเขาที่ตามทางของเขาในบารมีหรือบุญกุศลที่เขาได้สร้างได้ทำไว้แต่ภพชาติที่ยังมีชีวิตนี่แหละถึงได้รอคอยกายสังขารให้ชดใช้และแผ่บุญกุศลให้และจิตวิญญาณเหล่านี้เขาเลือกทางเดินเขาอีกเช่นกันเขาไม่มีการบังคับได้เมื่อถึงที่ถึงทางแล้วทวยเทพเทวดาเขาจะจัดสรรเองทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นกฎบทเรียนทุกสิ่งทุกอย่างที่รอคอยอยู่กับผู้หน้าอยู่กับผู้ที่บังคับให้อยู่ในรอคอยการจองเวรจองกรรมนั่นเองถึงเวลาแล้วจะส่งให้เขาไปเกิดผู้ที่คิดได้ที่อโหสิกรรมซึ่งกันและกันจงไปเกิดสู่จงไปสู่สุคติที่ดีไปสู่สัมปริภพที่ดีนี่แหละคือจิตของทวยเทพเทวดาที่ยังมีจิตวิญญาณอยู่ ในวาระนั้นคือหลงผิดหลงทางนั่นแหละคือกรรมเวรที่เจ้าไม่เคยคิดถึงคำนึงถึงความถูกต้องความเป็นธรรมเอาแต่จิตใจของตัวเองเอาแต่ความโลภโกรธหลงไม่ยับยั้งในจิตในใจคิดกระทำการสิ่งใดก็ทำตามอำเภอใจ ถึงได้บอกว่าทำสิ่งใดก็คิดคิดพิจารณาให้เอาพระพุทธองค์นำทางชีวิตที่กฎแห่งธรรมชาติที่ท่านได้ตรัสรู้สั่งสอนอบรมให้ทำแต่คุณงามความดีนั่นคือการอโหสิการไม่เบียดเบียนไม่ฆ่าสัตว์ชีวิตเจ้าจงจำสำนึกไว้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาเป็นมนุษย์หรือมีโอกาสได้ไปเกิดอย่าสร้างกรรมสร้างเวรอีกต่อไปอย่าเบียดเบียนใครอีกต่อไปทำหน้าที่ของแต่ละผู้แต่ละนามตัวแต่ละจิตวิญญาณเหมือนมนุษย์อีกเช่นกันมีโอกาสได้มาเกิดแล้วทุกคนยังอหังการเหมือนจิตเดิมที่ยังเป็นพญามารไม่เคยลดลาวาศอกอีกเช่นกันอยากสร้างกรรมสร้างเวรอยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้สะใจเพื่อบารมีหรืออิทธิฤทธิ์บุญญฤทธิ์หรือสิ่งใดที่เจ้าเอาสิ่งเหล่านั้นมาใช้ในสิ่งต่างๆที่ภพภูมิต่างๆเจ้ายังติดตามจิตของเจ้ามาเจ้ายังกระทำการเช่นนั้นอีกนี่แหละคือกรรมที่เจ้าไม่มีโอกาส ได้เข้าถึงธรรมะไม่มีโอกาสได้ไปสู่สุคติได้เลยทางอบายภูมิทั้งสิ้นถึงได้บอกว่ามนุษย์เอ๋ยเกิดมาแล้วเกิดมาแล้วเสียชาติเกิดไปใหญ่ทุกสิ่งทุกอย่างพระพุทธองค์นำทางสาวกของพระองค์ลงมาจุตินำทางชีวิตให้การอุทิศผลบุญกุศลให้ทางแสงสว่างของเจ้าแล้วคือบุญกุศลที่แผ่ให้อุทิศให้กลับตัวกลับใจและไปสู่สุคติสัมปริยภพที่ดีหรือเป็นเทพเป็นพรหมเหมือนภพชาติต่างๆที่เคยลงมาสร้างกรรมสร้างเวรนั่นเองคือทำผิดคำพลาดทุกสิ่งทุกอย่างคือความอหังการคือความอยากได้อยากดีอยากมีอำนาจบารมีเนิ่นมากมายเกินไปเจ้าถึงได้หลงเลยคือคำสรรเสริญเยินยอทุกสิ่งทุกอย่างให้เจ้าหลงผิดหลงทางนี่แหละกรรมตามเผ่าพันธุ์กรรมทุกสิ่งทุกอย่างคือกรรมของเจ้าเองที่สร้างที่ทำมาทุกสิ่งทุกอย่างถึงได้มาถึงวาระเวลาที่ทุกข์เข็ญทุกเวทนาเจ้าทุกขเวทนามากี่อสงไขยกี่ภพกี่ภูมิกี่ชาติแล้วจำคำนี้ของปู่ดาบสไว้เจ้าจะไม่มีโอกาสแล้วนอกจากชาตินี้ที่ให้โอกาสแล้วเจ้าจะไม่มีโอกาสได้ผุดได้เกิดอีกนงนรกอย่างอเวจีอย่างเดียวเจ้าจะต้องเอาบุญอกุศลอโหสิกรรมซึ่งกันและกันเท่านั้นถึงจะไปสู่สุคติสัมปริยภพที่ดีได้คือจิตที่บริสุทธิ์นั่นเองจิตวิญญาณต้องบริสุทธิ์น้อมรับทวยเทพเทวดาที่เขาคุมอยู่เขาดูแลอยู่เจ้าต้องรับศีลรับธรรมรับความอวยพรจากพระคุณเจ้ารับคำอธิษฐานจากกายสังขารรับคำเมตตาพายแผ่บุญกุศลบารมีของพุทธองค์ที่แผ่ให้เจ้าเลิกการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเป็นกรรมเป็นเวรจะไม่เอาอีกสิ่งเหล่านี้อีกต่อไปคือจิตตั้งมั่นคำอธิษฐานทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องกลับตัวกลับใจเป็นคนดีเป็นจิตวิญญาณที่ดีสร้างบุญสร้างบารมีคือเดินตามรอยพระพุทธองค์และจะได้ไปเกิดสุขเป็นที่สุขตลอดไปทุกภพทุกภูมิทุกชาติคือการอโหสิกรรมนั่นเองจำคำของปู่ดาบสไว้มารอกันเต็มไปหมดนี่แหละคือจิตวิญญาณที่ตามจองเวรจองกรรมรับรู้แล้วจงคิดพิจารณาให้ดีการจองเวรจองกรรมนั่นแหละคือความ ความทุกขเวทนาอยู่ในจิตในใจ คือความทุกข์มาหลายอสงไขยแล้ว หรือจะเป็นสิ่งใดหลายภพหลายภูมิหลายชาติ เจ็บปวดทุกข์ทรมาน มันเป็นกรรมที่ไม่เคยคิดที่จะอโหสิ ไม่เคยคิดจะไปสร้างคุณงามความดี กลับตัวกลับใจเถิด พระคุณเจ้ารอคอยอยู่ ท่านจะได้ไปศรีอริยเมตไตร หรือจะไปไหน เจ้าจะได้ไปตามทางของเจ้าที่อธิษฐานไว้ ศรีอริยเมตไตรนำทางชีวิตอยู่แล้ว ให้โอกาสทุกเจ้า ทุกผู้ทุกนามทุกจิตวิญญาณทุกมวลมนุษย์ ให้พวกเจ้าได้กลับตัวกลับใจ ทำคุณงามความดีกัน นั่นแหละคือบุญกุศลที่แผ่ให้อุทิศให้ทุกวี่ทุกวัน เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ น้อมรับพระพุทธองค์ น้อมรับพระคุณเจ้า น้อมรับทวยเทพเทวดาทุกสิ่งทุกอย่าง เจ้าจะหลุดพ้นจากบ่วงกรรมวิบากกรรมอีกเช่นกัน คือการอโหสิกรรมซึ่งกันและกันนั่นเอง ตั้งใจปฏิบัติไปให้กายสังขารเชื่อมั่น นี่แหละคือการสั่งสอนอบรมหวงทั้งจิตวิญญาณ และบอกกล่าวให้กายสังขารชดใช้ และเป็นกรรมเป็นเวรที่ยอมรับน้อมรับทุกสิ่งทุกอย่าง จะได้หลุดพ้นหมดมลทินกันทุกสิ่งทุกอย่าง คือทางใครทางมัน อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ซึ่งมีแต่บุญมีแต่บารมี คือพระคุณเจ้าจาริโตนั่นเอง นำทางชีวิต นำทางชีวิตของจิตวิญญาณ นำทางชีวิตของมวลมนุษย์ นำทางชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ยังหลงผิดหลงทาง นี่แหละคือบุญใหญ่จะเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างบนสรวงสวรรค์แห่งนี้นั่นเอง เท้าเทพเทวดาได้ยินถึงสามโลก ทุกพระองค์รับรู้แล้ว ทุกขอให้ทวยเทพเทวดา จงจัดสรรจัดระเบียบให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรม และถึงที่ถึงทางวางหมากวางล็อกขององค์ดำแสนจันทราไว้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้ประสบความสำเร็จ ได้หลุดได้พ้นคือการอโหสิกรรมซึ่งกันและกันนั่นเอง จำคำนี้ไว้ ใครไม่อโหสิกรรมก็จะได้รับการลงโทษ ใครอโหสิกรรมก็จะได้ไปสู่สุคติสัมปรายภพที่ดี นี่แหละคือกฎของธรรมชาติ กฎของทวยเทพเทวดา กฎของท้าวมหาพรหม กฎของทวยเทพเทวดา หรือกฎของท้าวพญายมนั่นเอง ตั้งใจปฏิบัติต่อไป